สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมอาหนูลลิน คุณนิกและคุณคริสนะคะอยู่ที่ Disneyland จ้า
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอ ตอนนี้อยู่ไหนอะถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่อะน้องเป็นห่วงพี่นะ เออเป็นห่วงพี่นิกกลัวอยู่คนเดียวนานเกินกลัวพี่นิกเหงาบาบาบา ไม่ได้ตื่นเต้นเลย เมย์เมย์ไม่ได้คาดหวังเลยเนี่ยว่ามันจะตื่นเต้นขนาดเนี้ย อุ้ยเข้ามาแล้วค่ะ อุ้ยสวยอะเหมือนยกเมือง Zootopia มาเลยปะอุ้ยสถานีตำรวจคิด ไหน Zootopia Police เหมือนเราอยู่ในการ์ตูนเลยอะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์ทีเคควันที่เป็นแบบคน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 ภาคตุสเน็กอะ โอเค คือเราอะอยู่ที่ Toy Story Hotel เพราะเรามานอนที่นี่ก่อนคืนนึง ซึ่งจริงๆอะเรามาถึงแต่เมื่อวานทุกคนแล้วแบบภาพเรื่องราวเมื่อวานจริงมันเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราเปิดมาสวยๆเลย แต่ว่าถ้าใครอยากดูเรื่องราวของเมื่อวานเพราะอยากดูไหม
อยากดู เพราะว่าถ่ายไว้เต็มเลย
เออไปดูกันค่ะ ไปค่ะ ไปจีนกันลูก ไปครับ เช้านี้เริ่มต้นที่หกโมงนะคะ หนูลิน โอเคไหมลูก เช้าไปไหม ไปนอนต่อนะ Come back ค่ะ คลิปนี้ไปกับน้องผู้ช่วยด้วยนะคะ
พี่เดี๋ยวหน้าน้องไงวะเออสงสารน้องจริงว่ะพี่ไม่สงสารน้องหรอ
ไม่พ่อพี่แต่งหน้าละ อันนี้ลูกคนโตนะคะ
ลูกคนโต
ลูกคนโต
ค่ะ
ลูกคนเล็กค่ะอันนี้ลูกอีกคนหนึ่ง ลูกลูกสามกระเตงลูกสามมาสิ
โอ้วิดีโอแนวแนวนอนกลับมาแล้วค่ะไม่ได้ถ่ายแนวนอนนานอ่ะมุมอาจจะแปลกๆไว้นะบ้างนิดนึงนะคะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะคะ
แล้วกล้องมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันแบบ
นี่ไงช่วยถืออะไรเนี่ยอะไรของสองสามีภรรยาเนี่ย มายืนงงๆกันหน้าเกต
ใส่ไหมลูก
จุดเกิดเหตุไหม กว่าจะออกมาได้
จะถึงกี่โมง
เฮ้ยหมีเนยเฉย
นี่แน่
จู่ๆก็กลายเป็นหมีเนย
ไหนลูก
ไปถึงจีนแล้วค่ะ
แต่ป้าคิดไม่ได้เก็บตอนหาเมื่อกี้ป้าคิดงงอยู่
เอ้ยถึงจีนแล้ว ถึงจีนแล้ว หนูเป็นหมีเนย ร้อนเนาะ บัมบัมบัม
ไม่มีใครเขาหมีภูกันแล้วหมีเนยเท่านั้นจ้ะ
ไหนอะ มันไม่สามารถกัดได้น้องกัดเข้าไปได้ไงอะ
เห็นไหม ต้องฝืนมากไงโหละลิน
ไม่ได้อะ
พี่สู้มากอ่ะ สวัสดีค่ะถึงถึงถึงยังถึงแล้วไหมคะ
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้มาต่อคิว Toy Story ตื่นเต้นมาก
ดูดูดูไปกี่ภาค
ดูครบทุกภาคเลย ชอบมาก
เพราะมีกี่ภาค
อันนั้นดิ
ตาลอยหมดแล้วนะตอนพูดอ่ะถึงแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ถูกเลขด้วยอ่ะ อินสุดปะ เขาเอาแรงจากไหนเอา
เดี๋ยวนะ
ห้องนี้ ที่ชอบ Toy Story เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินเล่นกับคุณป๋านะรอบโรงแรมเลยห้ารอบ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
ไปเล่นนี่ Zootopia
อัน
หนูชอบไหมคะอันหนูชอบไหมคะ
เออชอบ Toy Story
มันลึกโซดาป๊อป ติ๊ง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 
เชิญค่ะ
อ่ะพี่นี้เขาก่อน
ว้าว อันนี้ห้องน่ารักจัง ห้องน่ารักจัง ลองมี เฮ้ยเราลินดูสิมีตัวอะไรอ่ะ อืม
มีเขาเป็น slipper เป็น Toy Story ให้แล้วก็เอากลับบ้านได้ด้วย
รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไงนี่
ไม่รู้เดาลื่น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  มันละก็โซดาป๊อป
ขอเพลงเป็นเพลง
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
อะไรนะ
ใครชอบหมีเนยยกมือขึ้นใครชอบหมีเนยยกมือขึ้นใครชอบหมีเนยยกมือขึ้น
จริงเห็นไหมบอกแล้วว่าเมื่อวานเมื่อวานเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมาก คือมันมาเป็นแบบว่ามานอนหนึ่งคืนก่อนที่ Toy Story Hotel คือน่ารักมาก และตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะพาหนูลลิน จริงๆหนูลลินเหมือนเหมือนจะเข้าอาจจะยังเข้าได้ไหมไม่ได้
หนูละลินหรือพ่อเอ่ย
พ่อเขาจะอยู่กับหนูลลิน เราจะพาตัวเองอ่ะจริงๆจะเป็นนี่จะเป็นคู่เรานี่ เพราะว่าคู่เราเหมือนอะไร
คู่จินคู่จิน
คู่เราเหมือนอะไร
คู่จิน
นี่คุณคุณไหม Judy and Nick คือไม่ใช่นิกนู้น คือนิกนี้คืออยู่กับหนูลลินไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดิฉันเป็น Judy and Nick จากเรื่อง Zootopia ทุกคนคือวันนี้เราจะมาเป็นแบบ Zootopia ในธีม Zootopia เพราะว่าเราอ่ะจะไป Zootopia ที่ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้คือเป็นโซนใหม่ โซนใหม่เปิดใหม่แบบอลังการมาก ก็วันนี้เดี๋ยวจะไป Zootopia กันนะคะทุกคน
หนูได้ดูภาคแรกแล้วอินด้วยไง เพราะว่ากำลังภาคสองกำลังจะมา
คือจริงๆ ภาคสองกำลังจะมา ภาคแรกอะดูก่อนมาอีกรอบนึงเพื่อความแบบว่าบิวอารมณ์ตัวเอง ซึ่งมันน่ารักมาก นี่ดิฉันเลยเป็นนี่ดิฉันคือเจ้าหน้าที่ฮอป คือเมย์พยายามเป็นจูดี้มากทุกคนคือแบบได้ประมาณนี้ คือเขาคือน้องทำไมน้องน้องเถียงกันกับคิดเมื่อเช้าอยู่ว่าสรุปเขาชื่อเจ้าหน้าที่ฮอปปะ
ไม่ครอปเหมือนแบบ
เขานามสกุลฮอปฮอปแปลว่ากระโดดไง
ใช่ใช่
คือทุกคนอ่ะมันเป็นกระต่ายไงตระกูลฮอป
ฮอป
ไอ้แม่คนนี้เขาก็เป็นกระต่ายนะทำเป็นเล่น
ฮับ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 
หนูมาที่ดิสนีย์ในทริปแรกต่างประเทศของหนูเลยดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจเรียนพูดชัดมาก ดีใจมาก หนูอาจจะจำเรื่องราวไม่ได้แต่เดี๋ยวแม่จะเปิดคลิปนี้ให้หนูดูว่าหนู
ฮอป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 
มาถึงที่นี่แล้วแล้วด้านหลังคืออะไรอ่ะพี่นิกด้านหลังคือ
ฮอปฮอปฮอป ฮอป บัสไลเยีย
จากเรื่อง
Toy
แต่จริงเขามีหนังเขาเขามีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วด้วยนะ
หรอ
ใช่เป็นตัว
คือของเราคือจะบอกว่าโรงแรมน่ารักมากเลยอะทุกๆทุกๆ detail เนาะ ถ่ายรูปเหรอ โอเค เดี๋ยวมาค่ะ ไปค่ะ
ยังไงคะพี่นิกเป็นอันนี้เป็นพี่เมย์ไม่อยู่อ่ะให้พี่นิกพาทัวร์
อ้าว และตรงนี้นะครับคือ สนามลานกว้างแห่งบัซไลท์เยียร์
หรอใครบอก
นารินชอบมากเลย
โอ้ยเขามีเสียงเพลงบัสไลเยียด้วยนะ
ใช่ใช่ยิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งดัง ตื้อ ตื้อดูไหนลินพาโชว์หน่อยครับ ตื้อตื้อตื้อดีไหม
ใช่ไหม อะไรนะ
อะไรวูดดี้
วูดดี้ชื่อทอย
วูดดี้
งงมาโรงแรมทอยสตอรี่ถามว่าบอกว่าชื่อทอยงง
วูดดี้น้องไม่รู้จักจริงดิ
โอ้โห
breakfast ค่ะ เออไม่ใช่ lunch ค่ะ ที่โรงแรม Toy Story ก่อนนะ นี่คือตัวลอโซ่นี่คือได้รับ ได้รับคำบอกกล่าวมาจากทุกคนรอบตัวว่านี่คือตัวลอโซ่อุ้ย
นี่ครีมปะ
ขึ้นเฉยๆปะ
ไส้ไส้ของลอตโซ่ไงเรากำลังกินไส้ลอตโซ่อยู่นะ
หวาน อืม ยังไงลูกหนูกินแล้วนะลูก เจียวหลงเปาครับ เสี่ยวหลงเปาคือมันต้องเจาะแล้วมันดูดอะแต่ว่าที่ฉันดูดออกมาไม่มีน้ำเลย มันไปกองอยู่ข้างล่างอะ อืม อืมอร่อยอืมอร่อยวิทำไมไข่มันเป็นรูปเนี้ยเฮ้ย น่ารักเกินวิ หูมิกกี้ มิกกี้ลูกชิ้นผัก อืม อืม เต้าหู้ อร่อยดีนะ คือเมนูให้เลือกเยอะด้วยอะแต่ว่าแปลออกบ้างไม่ออกบ้าง อันนี้ข้าวเนื้อตุ๋นนะคะ อืม ข้าวเนื้อตุ๋น อืม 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 ข้าวตุ๋นเขาทำอร่อยอ่ะ
ไม่ทำไงวะ
ไปค่ะ ไปเจอทุกคนกัน เป็นไงลาลินชอบไหมคะ
ชอบชอบเลยหนูชอบอากาศอินกรับครับ
คือจะพากย์เสียงลูกตลอดไปให้ได้เลย
โย่ไม่เห็นหน้าก็พากได้
เฮ้ย
เย้เย้
ดีใจดีใจ เรามากินข้าวเที่ยงอีกทีนึงเมื่อกี้เที่ยงแล้ว อันนี้ก็เที่ยงนิดหน่อย ถัดมาประมาณไม่ถึงสิบนาที เรามากินข้าวเที่ยงอีกรอบหนึ่งที่โรงแรมดิสนีย์นะคะ ซึ่งห้องอาหารเขาอลังการมาก ไปกินข้าวกันไปค่ะ โอ้ยน่ารัก
ทำไมมันไม่โฟเคเนี่ยมันโฟเค
ตำรวจอันนี้อันนี้ผู้กำกับผู้กำกับปะ ตำรวจ ข้อดีของการเตรียมตัวก่อนมาคือ พอได้ดูแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันรู้สึกอินขึ้นเนาะ รู้สึกปะ
ชอบมากดิฉันชอบดิสนีย์มากอะไรเนี่ย
ตัวละครไหนชอบที่สุด นี่ไง
ชอบฟลูฟลูไง
ฟลูฟลูทุกคนให้ดูความอลังการนะ คือเดี๋ยวเมย์จะต้องไปลดแล่นในการตักอาหารก่อน คือมีประมาณแบบ สามร้อย เมนูได้ เพราะฉะนั้นก็เจอกันค่ะ มาแล้วค่ะ How to กินที่ฉันตักมาได้ทั้งหมดเท่านี้ ทุกคนคือมันเยอะมากอะเยอะแบบมีกุ้งหอยปูปลาหม่าล่า ชาบู เป็ดเนื้อสตูอะไรเดียสปาเกตตี้คือคือไม่รู้สึกว่าลายอาหารคือบุฟเฟ่อลังการงานสร้างมากมีไข่คาวงคาเวียร์ไข่ปลา มีซูชิแซลมอนซาซิมิของหวานขนมปัง ค่อนข้างค่อนข้างจุกฉันจะขอตัวเริ่มแบบไวๆคือตอนนี้หลายคนแบบเอ้ยคาดหวังคลิปดิสนีย์นี่จะเจอดิสนีย์เข้า Disney land เมื่อไหร่อันนี้คิดอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะเพราะว่าตอนนี้คือเน้นเน้นเป็นกินอยู่เรื่องราวคืออยู่รอบๆแปะๆอยู่อันนี้คือแซลมอนค่ะแซลมอน
อยากกินอะไรครับ
หืม
ตันตะเดน
ซูชิค่ะ
เอามือเอามากันดิ
อืมอืม หนูลินก็ได้กินนะคะ กินเรียบร้อยมากลูก พับเพียบเงียบเรียบร้อยสุดๆ
อ๋อเออ
ในในตอนดิสนีย์คือในห้องอาหารชีก็จะมีพวกเหล่าเครื่องครัวต่างๆมาช่วยชีทำอาหารกันไงเนี่ยวันนี้ก็จะมีเชิงเทียนมีนาฬิกามีอะไรฝั่งนั้นก็จะมีพอร์ตมีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ
จริงเพิ่งสังเกต
Beauty and the Beast คือยังไงนะ
ตัวละครหลัก
คือยังไงนะ
อันนั้นไง
ที่เป็นเจ้าชายเจ้าเจ้าเจ้าชายอสูร
เจ้าหญิงนิทราเออไม่ใช่เจ้าชายอสูร
อืม
หนูกินได้ไหมมะเขือเทศ
อันเนี้ยรากบัวแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวอะ งงไหม
ยัดไส้เหรอ
ของหวาน รากบัวยัดไส้ข้าวเหนียว
ยังไม่มี
อาหารแปลกมากเลยอะเทมปุระกินกับนี่ซอสมะเขือ
งงยัง
อืม อืมแปลกมากเลยซอสมะเขือเราแปลกมาก เอาละ กำลังจะเข้าใน Disney land แล้วค่ะทุกคนโอ้ อุ้ยเข้ามาแล้วค่ะอุ้ยสวยอะว้าว ปราสาทนี่เอาจริงๆนะ ไม่เคยมาที่ของเซี่ยงไฮ้เลยอะอุ้ยเขาคริสต์มาสนะเขาคริสต์มาสทุกคนบรรยากาศทุกคนฟังนะเมย์เคยไป Disney land ประมาณสักสองครั้งที่ญี่ปุ่นและหลังจากนั้นก็คือเท่านั้นเลยคือคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ skill ในการต่อแถวจะเข้า Disney land เนี่ยอาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบใช้ความแบบตั้งใจมากๆนิดนึงซึ่งตอนนี้พอเข้ามารู้สึกเมื่อกี้พูดกับน้องผู้ช่วยว่าน่าจะมีโอกาสได้มากับพี่นิกกันบ้างเนาะสักสองคนแบบมาเดินใน park แบบอะไรอย่างเงี้ยตอน
ชีไม่ทันแล้วนะคะชีหมดโอกาสแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วอ่ะตอนนี้เราต้องรอลลินโตละเดี๋ยวลลินลูกเอ้ยหลายคนอาจจะงงว่าลลินอยู่ไหนตอนนี้ในเส้นเรื่องนี้อยู่ดีลลินหายไปคือจะบอกว่าตอนนี้ลลินอะอยู่ที่โรงแรมกับพี่นิกเพราะว่าในส่วนของภาคส่วนงานวันนี้ที่เราจะไปกันอะหนูลลินอาจจะยังไม่สามารถเข้าร่วมได้นะคะเพราะว่าเชียร์อาจจะเด็กเกินก็เลยนอนโรงแรมไปก่อนนะลูก Toy Story สดใสเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คุณแม่และป้าคริสจะเที่ยวเผื่อหนูเองลูก
เดี๋ยวจะไปขี่ทอนเองนะคะ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวเผื่อเองนะอุ้ยสวยอ่ะโอ้ ทุกคนมาละข้างในนะคะโซนโซโทเปีย หุยอันนี้คือเครื่องเล่น อะไรอ่ะ ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
นี่เขาปิดโซนให้
<gasps> เขาปิดโซนเพื่องานอันนี้เหรอ เขามีโอกาสลงสูงนะพี่หาเป้าก่อน เนี่ยอาจจะต้องแบบรู้สึกเมื่อกี้พูดอะ
อ๋อวิดีโอ ขนตาคือแบบ อะไรนะ
อยากเล่นอะ อยากเล่นเลยอะอุ้ยเขาดูสนุกจังเลยอะ เขาคนอยู่ข้างเล่นเขากรีดกรารกันใหญ่เลยอะน่าหนุกอะท้องอยากเล่นอะ
เดี๋ยวพาเลยเดี๋ยวสั่งลุย
พี่เคย พี่เล่นแต่งานกาชาดอะนึกออกปะหนูริ่งหนูริ่งรู้จักปะหนูริ่งพี่เล่นหลายรอบมากรู้จักหนูริ่งไหมเนี่ยอย่ามา
ไม่รู้จักอะไร
งานกาชาดเคยไหมหนูริ่ง
ไม่เคยไปงานกาชาดจริงๆ
โอ้โหโอ้โห อ๋อคือเขาเป็นโซน Zootopia เสร็จปุ๊บเขาปิดเลยเขาปิดโซนให้เรามามางานเนี้ยมันเป็นงานแบบเหมือนมีงานกาล่าของ Zootopia ทุกคนซึ่งทุกคนเอาจริงนะคือเมย์อะเข้ามาคือจากใจเลยว่ามันมันน่าเล่นทุกเครื่องเลยอะเพราะว่าเดิมทีคือดิฉันไปแต่นี่งานกาชาดแล้วฉันเล่นหนูริ่งดิฉันชอบเล่นมากหนูริ่งแต่ว่าคือตอนนี้แบบเครื่องเล่นมันอลังการอะเฮ้ยใหญ่มาก
มันเป็นแบบเหมือนในเรื่องในเรื่องเลยเห็นปะ
ทุกคน เหมือนยกเมือง Zootopia มาเลยปะโอ้ เมือง Zootopia สุดๆทุกคนเรามีโซนที่เราต้องอยู่ด้วยอุ้ยนี่ไง
ใช่ไหม
ใช่เขียนตกไปตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เราต้องอยู่ตรงนี้เป็นโซนแบบโซน press อะทุกคนโซนสื่อที่จะคอยสัมภาษณ์ ด้านหลังคือนี่เมืองเมือง Zootopia ทุกคน อุ้ยสถานีตำรวจคิด
ไหน
Zootopia Police
เฮ้ย ไอ้ที่ทำงาน
สถานีตำรวจ เออ คือตอนนี้เรากำลังรับบทนักข่าวสาว from Thailand ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำการ interview สัมคุณฮีเควควานหรือว่าโจนาธานฮีเควควานที่เขาพากย์ในซูโทเปีย
สู้ๆสู้ๆ
นัก นักข่าวสาวครั้งแรกในชีวิต
今天杰纳德布什先生携夫人及三个可爱的孩子一起。
น่ารักจังส้มมาลีเมื่อกี้ส้มมาลีก็คือก็คือในส่วนของภาคส่วนของคนไทยที่มาเดินเดินพรมแดงที่นี่นะคะก็คือจะมีเป็นคุณส้มมารีและคุณเจเจนะคะ
พี่เจ
สวัสดีค่ะ น้องเรียก
อะไร เจเจเป็นน้องด้วยซ้ำ
แต่เรียกว่าพี่เจเจ
ใช่เรียกว่าเจให้เกียรติให้เกียรติ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะได้สัมภาษณ์ฮีเควควานที่เป็นแบบคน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 ภาคตุสเน็กอ่ะอุ้ยเขาอยู่ใกล้มากเลยอ่ะ ถึงเรายังอ่ะ ทำไมเขาไม่ฝากมาทางเนี้ย เอาข้ามแล้วอ่ะคิดข้ามไปแล้ว ทำยังไงต่ออ่ะ
บอกเลย
ทุกคนร้านไอติมร้านไอติมร้านไอติมของพี่ช้าง แล้วก็มีประตูหนูด้วย ประตูสำหรับน้องหนู ทุกคน reception หัวที่ดิฉันเลือกนะคะ Flash คิดเร็วจะเลือกเป็นสักคนหนึ่ง พี่เป็นแฟลชแล้ว เหมาะมากเพราะว่าทุกอย่างเชื่องช้า สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ซูโทเปีย ทุกคนอันนี้คือแฟลชพูดได้ ทุกคนหน่องเมย์อยู่ที่ซูโทเปีย เย่เย่ดีใจจัง แล้วก็มานั่งฟังฝั่งนี้ น้องเป็นอะไร Judy เหรอ
ที่จริงพี่ต้องใส่อัน
น้องน้องใส่ผิดฝั่งปะอ๋อเหรอ
ที่เป็นอย่างนี้พี่ต้องใส่อันนี้
พี่ชอบมาก พี่ชอบแฟดมาก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันช้าเหมือนกัน
โอ้ยฉันไปดีกว่า
ดีอะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน shop นะคะของซูโทเปีย ซึ่งเขาเต็มไปด้วยของ ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยมาใหม่สุดเลย แล้วก็แบบอันนี้ก็คือโซเก๋เลย จัดว่าโซเก๋ แล้วก็เขามีเหล่า merchandise ต่างๆ ที่น่าสนใจอยู่ ซึ่ง
เฮ้ยรู้ปะเนี่ยมันเอามือใส่เข้าไปเป็นนิ้วได้เลยนะตามนิ้วเลย
ซึ่ง รู้แล
โคตร้เท่อะเมย์
ว เงา
ทำไมอันนี้เร็วอ่ะ
เร็วเลย
ดูดูมาจริงปะเนี่ย
ดูมาจริง
อ๋อดูว่าจริงเปล่า
บอกว่าอย่าช้าเว้ย
จริง สวัสดีค่ะมาแสดงความยินดีกับคุณส้มมารีนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะดีใจ
ว่ามาได้พากย์หนังนี่คือเป็นการพากย์ครั้งแรกปะ
พากย์ครั้งแรกเลย พากย์ครั้งแรกเลย แล้วก็ตื่นเต้นแบบมันก็เป็นหนึ่งในความฝันของเราไง
อุ้ย
ที่แบบว่าอยากพากย์ดิสนีย์สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้
แต่จริงๆก็ไม่อยากครั้งเดียวนะคะ อีกหลายๆครั้งก็ได้ค่ะ
ยังอีกหลาย ๆครั้งได้ก็คือใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ
<chuckles>
ต้องไปดูซูโทเปียสองคือคุณส้มมารีเขาพากย์
ใช่
เอ้ย เอ้ยต้องเอ้ย
บอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้อะเนี่ย
ยังใบ้ไม่ได้คือได้แค่ใบ้ๆนิดนิดหน่อย
ไปลอง คือไปลองฟังดูแล้วลองแบบตามหาดูว่าเสียงคุณส้มมารีอยู่ตรงไหนอยู่ที่ตัวไหนของเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ มีอะไรจะฝากแฟนๆไปดูไหม
ปล่อยใจจอยๆจริงๆมันเป็นหนังที่คือเราอะดูแล้ว
อืมอืมอืม
มันเป็นหนังที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็จริง
อืมอืมอืม
ๆ ไม่ต้องดูภาคหนึ่งก็ดูรู้เรื่อง แต่จะให้ดีอะดูภาคหนึ่งด้วยก็ดี เพราะว่ามันก็จะมีแบบ Easter egg แบบจากภาคหนึ่งเอยใดเอยมาอยู่ด้วยแล้วแบบมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย
อืม
นี่โอเคอย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมตามหาคอมเมนต์บอกด้วยว่าเสียงส้มมาลีคือเสียงของตัวละคร character ไหน
ถูกค่ะ
สุดยอดค่ะ
เธอไม่รู้หรอกฉันบอกเลย
อุ้ย บังคับพี่ละ
พี่เข้าไปหน่อยเร็ว
เย่เย่ คิดอย่าคิดอย่า
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยสวยมากอะ
อ้าว
สาวจีนมาก
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นในซูโทเปียกันนะคะซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆจะได้ได้ได้ต่อคิวเล่นอะไรยังไงเพราะจริงๆคนแอบเยอะอยู่แต่ว่าเขาแจกเนี่ย ไอติม แบบไฟไฟตื้นมากเลยอะทุกคนโทษนะแล้วเรามายืนตรงนี้ทำไมล่ะ ลงมานี่เรา อ๋อเขามีดีเจจัดเพลงอันนี้คืออันนี้คือไอติมที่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 ในเรื่องชีทำอะใช่ปะ
ในเรื่อง แต่นี้เป็นไซส์แบบปกติ
อืมอากาศหนาวมากบอกเลยนะว่าตอนนี้ทุกคนเป็นผู้ประสบภัยหนาวเพราะว่ามันหนาวมากแล้วเราก็ต้องแต่งตัวให้ตรงธีม ซึ่ง คือด้านในเมย์อ่ะไม่มี Heattech ไม่มีอะไรเลยที่อุ่นนี่นี่เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อทั้งหมดคือเพิ่งซื้อเอาตัวรอดในวันนี้แต่ว่าก็คือตอนนี้หนาวมากแต่ก็ยังกินไอติมเพราะว่าอะไรอินเกินอยากจะแบบเฮ้ยเขากินไอติมกันนะคะอ่ะอ่ะอ่ะนี่แต่ข้างคือหนาวมากตอนนี้ จบรีวิวค่ะจะได้เล่นไหมก็ให้คุกกี้ทำนายกัน
ได้เล่น
เออหน้าเตอเตอเออ ไป
คือเรื่องของเรื่อง
ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
งงอ่ะ ทุกคนคือ ชีตื่นเต้นมากจนแบบ คือชีดีใจที่จะที่ชีจะได้เล่น
กล้องไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ คือเมื่อกี้เมื่อกี้โทรโทรไปขอพี่นิกแล้วว่าอาจจะกลับดึกนะแต่แบบเฮ้ยเป็นห่วงลูกเนี่ยมันจะกลับก่อนหรืออะไรตอนนี้คือบอกพี่กลับดึกพี่บอกไปเลยไปเลยปุ๊บเท่ากับ
ตอนแรกบอกว่าเป็นห่วงลูกรุ่นนี่นั่นวิ่งคนแรกเลยเมื่อกี้ก็คือให้ให้ดิฉันวิ่งตามมาแบบ วิ่งไม่ทันอะแทบไม่ทันอะทุกคนอุ้ยพี่ถ่ายไหมล่ะ
จริงจริง นานๆทีมาอุ้ยห้องห้องทำงาน
อ่ะ
อันนี้คือสถานีตำรวจปะ อ๋อ
เหมือนในการ์ตูนเป๊ะ
เหมือนเราอยู่ในการ์ตูนเลยอะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนก็คือตอนนี้เรากำลังทัวร์อยู่ในสถานีตำรวจในซูโทเปียนะคะบรรยากาศคือได้เวอร์ บรรยากาศคือใช่เลยล่ะ ดูดิ อุ้ยทุกคนมันมืดมาก คิดมืดมากอุ้ยมีตาจ้องอยู่ ไหลๆนะคะเผื่อใครอยากจะแบบมาเดินชมบรรยากาศเนาะอะไรเนาะ ก็ feel feel นะคะ feel feel นี้ คือโทษนะบรรยากาศตอนนี้เหมือนเดินบ้านผีสิงเพราะว่าทุกคนรีบมากคือไม่แน่ใจว่าปกติเขาเดินดื่มด่ำกันไหมแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเดินแบบจ้ำอ้าวอะเดินแบบเดินไวอ้าวนี่คือจบแล้วเหรอเราจะได้ไปเครื่องเล่นปะ
อันนี้อันนี้จบแล้วเพิ่งเริ่มนะ
อันนี้เราจะได้ไปเครื่องเล่นปะ
อันนี้ได้เล่น
เอ้ย
อันนี้เล่นยังเมื่อกี้เล่นยัง
ยังไม่ได้เล่น
เมื่อกี้เล่นแล้วเมื่อกี้เล่นแล้ว เมื่อกี้วุ๊บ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 ซ้ายขวาซ้ายขวา เอาลืม
ไปต่อค่ะยังไม่หมดค่ะ ชีช็อกอยู่
ชีเข้า Disneyland ครั้งแรก
จริงๆอะเมื่อกี้จะ recap อีกทีนึงเรื่องราวคือตอนแรกเป็นห่วงมากเป็นห่วงลูกมากอยากกลับไปพาลูกนอนนู่นนี่นั่นแบบเออเป็นห่วงพี่นิกกลัวอยู่คนเดียวนานเกินกลัวพี่นิกเหงาบาบาบาถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่อะน้องเป็นห่วงพี่นะเมื่อกี้พอโทรกับพี่นิกพี่บอกเอ้ยหนูหนูเล่นเลยหนูเล่นเลยตามสบายเลยเดี๋ยวพี่พาลูกนอนเองนู่นนี่นั่นดิฉันก็เลย ปล่อยจอยโซมารีบอกอุ้ยจะไม่ after party หน่อยหรอนานๆทีจะได้แบบว่าออกมาจอยๆนะจากการเลี้ยงลูก เลยดิฉันก็เลยตอนนี้ดิฉันค่อนข้างจะตื่นเต้นเลยล่ะ อันนี้ภาคสองละ อุ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นปะ
น่าสนุกดี อ้าว
เอเนอร์จีส่งไปตั้งเท่าไหร่ส่งไปร้อยให้มาสองคือมันนานมากเลยอะที่เมย์ไม่ได้มาเล่นเครื่องเล่นอะเล่นล่าสุดคือแบบ feel ตอนไปต่างจังหวัดแล้วไปเล่นแบบไปเล่นเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ผมค่ะ ค่ะอ๋อ take off แล้วดู take off ดูหัวดิฉันสิมีผมหน้ามานะวันนี้ไม่ธรรมดาอุ๊ย หัวฟูนิดนึงอุ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะ อุ้ย ตื่นเต้นอยู่นะ ฉันตื่นเต้น อุ้ย โอ้สวยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาแซงเราอะ
瞧瞧这些动物城的新英雄们！
ชมแล้วอ่ะดีมากเลยอ่ะทุกคนมันสนุกมาก
เมย์เมย์ไม่ได้คาดหวังนะเนี่ยว่ามันจะตื่นเต้นขนาดเนี้ย
你们拯救了传说中招派对吗？
สุดยอดเลย เช้านี้นะคะจะเตรียมกลับแล้วทุกคนจะบอกว่ามาจีนแบบไวเวอร์คือมาแค่แบบสามวันสองคืนคือมาแบบไวๆมาทำงานแค่วันเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้เราเป็นแบบวันชิลๆก่อนจะกลับอะมาที่ดิสนีย์ทาวน์ค่ะทุกคนคือมันเป็นแบบว่าโซนแบบรอบๆแบบโซนนอกของ Disney land อะจะมีดิสนีย์ทาวน์ซึ่งบรรยากาศมันน่ารักมากเดี๋ยวพาไปเดินดูกันนี่นะคะบรรยากาศรอบๆคือวันนี้อากาศดีเวอร์แล้วก็ดิฉันเห็นละดิฉันเห็นคนที่ happy สุดในเรื่องนี้ละ
จ้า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 ลลินโยกตัวเองเลยนะโยโยโย
เอ้ย เอ้ย happy เกินลูก
ลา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 
เดินเล่นเดินเล่นก็คือมันมีร้านอาหารใช่ไหมคะ
ไปกัน ใช่
มันจะมีร้านอาหารมีแบบพวกร้านซื้อของร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากคืออันเนี้ยเป็นตอนเช้าอ่ะคนก็แบบไม่ได้เดินเยอะอ่ะทุกคนแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยคือถ้ามาตอนเย็นๆบ่ายๆก็คือคนเยอะมากนะคะเรามีปาปารัสซี่สาว คนไทยไหมคะ
No photo, no photo, no photo,
No photo เหรอ
no video,
No photo เหรอ
no photo.
ลลินชอบไหมลูกทำไมหนูจมูกแดงงั้นน่ะ
ลลิน happy อันหนานิดนึงคุณแม่
หนาวไหมเอ้
ตรงนั้นมีร้านมัทฉะ
ย
specialty ด้วยอะ
เอากินอีกแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปกินตอนจะกลับเลยกัน
ลลินหน้าแดงเลยลูกมันเย็นใช่ไหมคะ
เนาะ ดีไหมคะ
ดูดิเจ้ากรพาทุกคนดูดิโตแล้วว่าพี่คะลลินโตแล้วนะคะเดินทางแล้วนะดีใจสุดๆพี่ๆเที่ยวดิสนีย์สนุกไหมคะ
เออแล้วประเทศต่อ หนึ่งไหมล่ะลิน
พี่ๆดูคลิปสนุกไหมคะเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อไหนบ๊ายบายพี่พี่สิบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าหนูจะขอตัวเที่ยวละ
บ๊ายบาย
หนูขอเที่ยวดิสนีย์ทาวน์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แท็กหน่อย high five
บ๊ายบายคุณแม่หน่อย
high five
เฮ้ยคุณป้าอะไร
หวังว่าทุกคนจะ happy กันนะคะกับคลิปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของหนูลลินนะคะถึงแม้ว่าหนูลลินจะไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นเมย์พาทุกคนมาอัปเดต
เย้
Zootopia สองและโซน Zootopia ของ Disney Land ซึ่งเขามีแค่แบบที่เดียว the one and only นะคะ Zootopia คือมีแค่แบบโซน Zootopia มีแค่ที่เชียงเซี่ยงไฮ้ที่เดียวนะคะก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศด้านในนะคะหวังว่าคงจะแบบเอ้ยเผื่อใครอยากจะมาก็ใกล้ๆนะทุกคนบินมาสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ มาช่วงแบบปลายปีอากาศหนาวกำลังดีนะคะ แล้วก็ถ้าให้เมย์แนะนำก็คือนอนที่แบบโรงแรมของดิสนีย์อ่ะก็คือมันจะสามารถแบบมีshuttle bus อะมาถึง Disney land ได้เลยนะคะ มันมีทั้ง Disney Hotel มี Toy Story Hotel ต่างๆ ก็สามารถแบบมานอนได้ที่เนี่ยคือมันแบบมันง่ายดีอ่ะเมย์ว่าแบบเออแล้วเราเนี่ยตอนเช้าๆไม่รู้จะไปไหนก็คือสามารถมาดิสนีย์ทาวน์ได้ ซึ่งเรื่องราวดิสนีย์ทาวน์ก็คือใหญ่โตโออานะคะ แล้วก็เนี่ยอากาศดีมากอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็ตามนี้อ๋อแต่ลืมอัปเดตเมื่อวานสรุปก็คือเมย์อะไม่ได้สัมภาษณ์คุณฮีเคควานอ่ะเพราะว่าเขาแบบคือ rush hour คือเหมือนว่าเขาอะต้องรีบไปสู่station ถัดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยผมเลยอดสัมภาษณ์แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้เห็นฮีด้วยตาเนื้อใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ <gasps> เขาน่ารักมากเลยอะเขาเหมือนหลุดออกมาจากแบบหนังที่เราดูอะเขาหลุดหลุดมาจากแบบในจอทีวีที่เราดูเขาหน้าเหมือนในทีวีเลยอะหน้าเหมือนในจอเลยอะก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเมย์เก็บบรรยากาศดิสนีย์ทาวน์มาให้ดูอีก แปะๆอีกนิดหน่อยเนาะวันนี้ขอตัวไปแล้วขอตัวไปนั่งกินกาแฟแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บรรยากาศก็แบบได้ feel อยากไปเที่ยวต่างประเทศอยู่นะ
ก็ที่อยู่ต่างประเทศนะเนี่ย
<laughs>
จะไปไหนอีกอ่ะ